สวัสดีครับ วันนี้เรามีเมนูมานำเสนอนะครับ ลาบไก่นะครับ
อุดร
ลาบไก่สูตรอุดรพี่ควาญเบิ้มนะครับผม
ครับอุดรครับ อร่อยแน่ครับ
ก็คือ อันนี้เขาคั่วมาแล้วแหละนะครับเขาคั่วให้ คือเขาคั่วให้สุกมาแล้ว เหลือแค่ปรุงเนาะ เนี่ยอันนี้ก็คือเครื่องปรุงนะครับผม
ให้เนื้อมันหอมๆก่อนครับ
นี่ใส่กระเทียมเจียวหรือเปล่า
ครับไอ้นี่คือกระเทียมครับ กระเทียมที่เราสับไว้แล้ว
เอ๊ะคือลาบเป็ดเนาะ
ครับ นี่คือลวนให้มันนั่นก่อนครับ อันนี้คือเราลวนน้ำมาแล้วครับ แต่เราไม่ได้ใส่กระเทียม อันนี้คือเราลวนกระเทียมแล้วครับ
อ๋อ คือแบบทำแค่ให้เนื้อมันสุกตอนแรก
ใช่ครับ
บ่แม่นเซฟกระทะห่างเด้อครับนี่ อันนี้เซฟควาญช้าง
<laughs> อันนี้คือพิเศษนะครับ
ไข่หลังบ่
ไข่หลัง พิเศษไข่หลัง น้ำใต้ตอนเราเสร็จแล้วนะครับ
มีไก่ใต้น้ำ น้ำใต้ตอน
เอ้ย
โอ้ควันบึ้มเลย <laughs> เนี่ยไม่ค่อยเห็นวันไหน
เอ้ย
นะครับ เดี๋ยวค่อยดูตอนตักใส่จานกันแล้วกัน นี่ครับ คือรวนให้มันไอ้กระเทียมที่เราเจียวไปมันเข้ากับเนื้อนะครับผม
กินมีกลิ่นหอม
คือมันมีกลิ่นหอมไหม
แค่นี้ก็พอแล้ว
สูตรบ้านๆนี่ครับพอได้เราก็จะมาเทใส่กะละมังแบบนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้มันเย็นสักพักก่อน ก็คือแบบให้มันอุ่นๆนะครับผมนี่ก็เครื่องปรุงครับเตรียมไว้แล้วนะครับผม มี พริกนะครับ มีพริกซอยนะครับผมกระเทียมเจียวนะครับ ก็คือใส่ไปเพิ่มเพิ่มความหอมเนาะใบมะกรูดนะครับนี่ ต้นหอมผักชีแล้วก็มะนาวนะครับ เครื่องปรุงเนี่ยพวกนี้แหละ มีผงนัวอะไรพวกเนี้ยนะครับ ใส่พริกนะครับ อันนี้เชฟเบิ้มจาก จังหวัดอุดรนะครับ <laughs> สูตรอุดรนะครับ เรามากินกัน
มันยำเหรอ
ไอ้
ใส่ข้าวคั่วนะครับ
ลาบครับ
อร่อยอย่างเงี้ยอร่อย
คล้ายๆลาบเป็ดนะ
คล้ายลาบเป็ดมันไม่มีเป็ดไงแต่นี้ก็ทำได้
เรากินไม่ได้ ก็คือควาญช้าง
เขากิน
ควาญช้างเขาถือนะครับ
ไม่กินเป็ด
ไม่ใช่ว่าไม่ให้กินก็คือถ้าอยู่บ้านนะกินได้ก็จริงอยู่กับที่อย่างนี้ก็กินได้แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็ถือกันอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะกินไก่แทน อันนี้เป็นลาบไก่บ้านนะครับผม
กิน
ใส่น้ำปลานะครับ
เดี๋ยวไอ้ น้อยจ่ายหน่อยที่ว่าไม่สุกไม่เอาอ๋อแต่สุกกินหมด
มีมะนาวนะครับมะนาว
อันนี้คือมะนาวแบบว่าถ้า
ยกเว้นหมาอย่างเดียว
ถ้าใส่สแตนเลสนะครับ มันจะเปรี้ยวมากครับ มันจะเปรี้ยวครับ
มีแบบนี้เลยพี่
ใช่ครับ มะนาวครับ คือถ้าใส่กับบีบกับใส่สแตนเลสแบบเนี้ยมันจะเปรี้ยวกว่าเดิมครับ
มันเลยทำปฏิกิริยากันอะไรประมาณนี้เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้ผมไม่รู้เลยเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงครับต้องใช้มีดหรือว่าช้อนนะครับ
คอนเฟิร์ม confirm
มันจะเปรี้ยวเยอะกว่าน้ำมะนาว ปกติครับ
ใส่มะนาวไปแล้ว อันนี้
พอก่อนนะครับ
มีพริกทอดด้วยนะครับทอด เดี๋ยวคนก่อน
ขนาดนี้เอาถ้วยมาเลยนะ
แม่บ้านควานเชียเอาถ้วยมาโลแล้ว <laughs> อยากกิน ก็นี่ครับมีอะไรก็แบ่งๆกัน หอม
หอมไหม
น่ากินใส่น้ำปลาเด็กบ่ เขาใส่อยู่บ่น้ำปลาเด็ก
ปรุงรสสักนิดนะครับน้ำตาล <laughs>
น้ำตาลหน่อยนึงบ่อ๋อ
ในเดียว
ติดหวานหน่อยนึงคือไม่มีกระเทียมดองใช่ไหมมันไม่ได้ใส่
ไม่ต้องใส่ครับ
เหมือนลาบเป็ดเนี่ยใส่กระเทียมดอง
มันอันนี้ลาบไก่
อันนี้ผงนัว
ตามใจชอบเลยครับ
ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลาย
โอเคเอาเต็มที่ไปเลย
เอาหัวล้านเลยหัวล้าน
หอมป่ะหอมดีเลยจาน
หอมบ่
หอมหอมป่ะ
ผมข้าวคั่ว
กลิ่นมะนาวแบบขึ้นจมูกเลยอ่ะข้าวคั่วมะนาวอ่ะ คือถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเนาะ คืออยากให้มันหลากหลายครับอันนี้กระเทียมดองเอ้ยไม่ใช่กระเทียมเจียวกระเทียมเจียว
ต้องใส่คุกก่อนครับ
กระเทียมเจียว มันก็ไม่ได้มีสูตรอะไรมากมายนะครับก็ทำกินแบบเขาเรียกบ้านๆนะครับกินแบบบ้านๆนะครับ
แต่ยากสักคิดครับ
<laughs>
กว่าจะได้กิน <laughs> ปลาไปเท่าไหร่กี่ทุ่มแล้วไม่รู้
เนี่ย เชฟเขาตั้งใจมากนะครับบอกไว้ก่อนเลย <laughs> เชฟเขาอยากให้ถ่ายอ่ะเขาตั้งใจมากอ่ะ
ทีนี้ก็ ใบมะกรูดพริกครับใส่ไปเลยครับหัวหอมสุดท้ายครับ
หอมตบท้ายนะครับ
ถ้าหัวหอมใส่ก่อนเดี๋ยวมันจะเละครับ
อ๋อเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าผมทำกินเองใส่ชิมหายไว้ปวงเลย
ใส่ทีเดียวไม่ได้
<laughs> ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรผมใส่มั่วหมดอะผมอะ คือขอแค่อยู่ในแบบสูตรเนาะพริกข้าวคั่วอะไรน้ำปูน้ำปลาต้นหอมผักชีจบนะครับ อะไรใส่ก่อนใส่หลังผมไม่รู้อะ
พอเวลาเราคนแล้วมันจะเละครับต้นหอม มันต้องให้หอมหอมครับ
แต่เย็นไม่นี่เสร็จแล้วนี่ <laughs> ดู <laughs> แม่บ้านควานเชรอแล้ว <laughs> อยากกินนะครับ เดี๋ยวให้ชิมก่อนเลยงั้นให้ชิมก่อนเลย หอมกลืนน้ำลายเอือกกันเนี่ย ผมก็แสบดีว่ะ
อ๋อ
ตบท้ายด้วยพริกทอดนะครับเนี่ยพริกทอด คือเป็นกับข้าวก็ได้กับแก้มก็ดีนะครับผม พิถีพิถัน
เนี่ย ตักเสร็จ
ชิมก่อนครับ ให้
ชิมไหม ให้คอยชิมนะ
เออ
อ่ะ ชิมด้วยสัน ขออนุญาต
เมื่อวานพกออกไปแล้วนะ
เป็นไง ขาดยัง
เดี๋ยวปะ
ขาดความอร่อยปะ
ป้าเจ้าเนาะ ป้าหน่อยหนึ่ง ป้าบ่ ป้ามะนาว แม่น
อ๋อ เออ
น้ำปลาแดกใส่ อ๋อ
ขอโทษครับ ลืมน้ำปลาร้า
เออ ลืมน้ำปลาแดกว่ะ นี่ครับ ปลาแดกตำนัวมันเลย
ใส่มากอร่อยมาก
แม่นเนาะ นัวปะ นี่ได้เมียคนใต้นะครับนี่ ยังรู้เลยว่าต้องใส่อะไรเลย <laughs> ศรีภรรยายังรู้เลย
เนี่ยเฮ็ดให้กิน
เออนะ
มื้อ
คือนี้ซึมซับไปแล้วใช่ไหม ซึมซับความเป็นอีสานไปแล้ว เนี่ย ขนาดแฟนแกยังต้องกินข้าวเหนียวทุกวันนะครับ <laughs> อย่างว่าเนาะ เออ
นี่ก็จะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าดังเดี๋ยวมีคลิปต่อครับ
ถ้าชอบเดี๋ยวมีคลิปต่อนะ
เสร็จแล้วครับ
ดูสีสันนะครับผม เป็นยังไง ลาบไก่ครับ เป็นลาบไก่บ้านครับ นี่เขาจะโรยพริกทอดเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม
ใครอยากกินเผ็ดนะครับ
ก็คือเพิ่มได้เนาะ เพิ่มเผ็ดได้ก็คือพริกทอดเนี่ย หรือไม่ก็ลูกโดดอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะครับผม ตาแซ่บ โอ้ เต็มกะละมัง ตาแซ่บดีๆ นี่ครับ พูดถึงผัก ผักมาแล้วครับผม โอ้ มีเยอะแยะเลย มะระขี้นกก็มีนะครับ โอ้ มีติ๊บข้าวเหนียวด้วย โอ้ <laughs> ยังแมงทับบ่ ปีกแมงทับบ่
เออ
โอ้ย เดี๋ยวครับ ข้าวเหนียว โอ้ ถืกกันขนาด ไปครับ กินข้าวกัน นะครับ ตอนนี้เป็นคิวของไก่ใต้น้ำ
ไม่ได้ใส่น้ำสักหยดเลย
คือเอาน้ำจากไออย่างเดียวบ่
เออ
ไอน้ำบ่ ไม่ได้ใส่น้ำเลยนะ
ไม่ได้ใส่
บ่ โอ้ ฝีมือ
โอ้
โอ้ เฮียเลยมาดิ ฝีมือเติบนะครับ
น้ำเราจะใส่
คือแบบใส่ไอมันตกลงมาน่ะพี่ ใต้ขันน่ะ เออ ที่เราอันนี้ นี่ครับ ไก่ใต้น้ำนะครับผม มีลาบไก่ด้วย ข้าวเหนียวก็มีนะครับ โอ้ย เนี่ย
ดัง
โอ้ย ถืกกันปานหยังบัดนี้ ผักกับถาดบักใหญ่นะครับผม อ่ะ แซ่บๆ เอาเลยพี่ เอาเลย โซโล่เลยพี่
รออะไร
จัดไปเลยพี่น้อง
เอาเลย
รถจงวะ
นี่ครับ ทางอีสานทางใต้กินนำกันหมดเลย <laughs> เออ จัดเลยครับ
เอาเลยน้อง
อ่ะ แซ่บ
ผมไหม ผมเลย
<laughs>